วิชาศิลปะดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ประเภทเครื่องดนตรีไทย
เครื่องดนตรีไทยค่ะ เด็กๆจะได้รู้กับ รูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทย ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เด็กๆควรจะรู้นะคะ นักเรียนต้องรู้ว่าเครื่องดนตรีไทยเนี่ยเกิดมาจากการประดิษฐ์คิดค้นจากภูมิปัญญาของคนไทยเรานี่เองนะคะ ด้วยการนำวัสดุธรรมชาติมาสร้างเป็นเครื่องดนตรีแต่ละประเภทค่ะ ทีนี้แต่ละประเภทที่ครูตาลพูดจะมีประเภทอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะ มีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ มี เครื่องดีดนะคะ เครื่องสี เครื่องเป่า และก็เครื่องตีค่ะ 4 ประเภทนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปแยกดูแต่ละประเภทว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง แล้วก็ลักษณะของรูปร่างเครื่องดนตรีเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เครื่องดีดนะคะ เครื่องดีด เป็นยังไงทำไมถึงเรียกว่าเครื่องดีดนะคะ เครื่องดีดคือการใช้มือหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยดีดไปที่สาย แล้วก็เกิดการสั่นสะเทือนออกมาเป็นเสียงนั่นเองนะคะ ถึงจะเรียกว่าเครื่องดีด เหมือนกับเราดีดหนังสติ๊ก ก็จะเกิดเสียงเนี่ยแหละค่ะ ใช้ ลักษณะเดียวกันคือการดีดออกมาให้เป็นเสียง ทีนี้เครื่องดีดในเครื่องดนตรีไทยมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนดูรูปข้างบนนะคะ เรียกว่าจะเข้นะคะ ออกเสียงว่าจะเข้นะคะ ไม่ใช่จระเข้นะคะ จระเข้เป็นสัตว์นะคะจะเข้ไม่มีรอเรือนะคะจะเข้ เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ ประเภทเครื่องดีด เราจะทำให้จะเข้มีเสียงได้ก็คือการดีดไปที่สายตรงนี้นะคะ สายตรงนี้ นะคะ เราดีดด้วยนิ้วก็เป็นเสียง หรือว่าถ้าเราจะบรรเลงเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีไม้ดีดจะเข้นะคะ ดีดไปที่สายนะคะ ก็จะเกิดเสียงขึ้น ต่อมารูปข้างล่างนะคะ รูปข้างล่างก็คือซึงนั่นเองค่ะ ซึงจะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับกีตาร์ของเครื่องดนตรีสากลนะคะ ซึ่ง จะเกิดเสียงได้ก็คือเราดีดไปที่สายซึงตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้คือสายของซึงนะคะ ดีดไปก็จะเป็นเสียงออกมาเหมือนกันนะคะ นี่คือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดนะคะ ดีดไปที่สายแล้วเกิดเสียงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่อง สี เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีนะคะทำยังไงให้ออกมาเป็นเสียงนะคะก็คือการนำหางม้าหลายๆเส้นรวมกัน แล้วสีไปที่สายอะไรคือสีไปที่สายคะคือการเสียดสีไปมานะคะเสียดสีไปมาให้เกิดเสียงดังขึ้นเขาเรียกว่าเครื่องสี เสียดสีไปมาคล้ายๆกับเวลา เราเลื่อยไม้นะคะเลื่อยไม้คือการ ถูไปถูมาถูไปถูมาเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าการสีนะคะเราไปดูเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เครื่องสีนะคะดูรูปซ้ายมือนะคะเรียกว่าซอด้วงซอด้วงนะคะลักษณะคือเป็นทรงตรงอย่างนี้นะคะอันนี้ที่บอกว่าหางม้าคืออันนี้สีขาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้เรียกว่าหางม้ารวมกันหลายๆเส้น แล้วสีไปที่สายตรงนี้คือสายเห็นไหมคะตรงนี้คือสายสีไปสีมาเสียดสีไปมาก็จะเกิดเสียงซอด้วงเป็นซอที่มีเสียงแหลมสูงนะคะ ต่อมา รูปทางขวามือก็คือซออู้ ซออู้จะมีลักษณะเสียงทุ้มต่ำนะคะ เหมือนกันลักษณะการบรรเลงคือเอาหางม้า เสียดสีไปมากับสายอันนี้คือสายนะคะสาย เสียดสีไปมากับตรงสายเนี่ยนะคะก็จะเกิดเสียงขึ้นซออู้นะคะมีส่วนประกอบทำจากกะลามะพร้าวตรงนี้คือกะลามะพร้าวเด็กๆเห็นต้นมะพร้าวไหมคะเคยเห็นต้นมะพร้าว เดี๋ยวคุณตาวาดรูปต้นมะพร้าวให้ดู เหมือนหรือเปล่า ต้นมะพร้าวนะคะแล้วก็จะมีลูกมะพร้าวอยู่หลายๆลูกเลยเด็กๆลองไปดูลูกมะพร้าวนะคะโอ้คุณตาวาดรูปไม่สวยอย่าต้องให้ครูอุ๋ยวาดให้แล้วมั้งเนี่ย เนี่ยต้นมะพร้าวนะคะแล้วก็มีลูกมะพร้าวเนี่ยแหละค่ะลูกมะพร้าวอันนี้เนี่ยนะคะเขาจะเอามาทำเป็นซอนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูเครื่องดนตรีประเภทต่อไป เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีนะคะเครื่องตีคือการใช้มือหรือว่าใช้ไม้ในการตีไปในสิ่งนั้นแล้วจะเกิดเสียงดังขึ้นคือการเอาไปกระทบกันนะคะก็จะเกิดเสียงดังขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี รูปข้างบนรูปข้างบนเรียกว่าขิมนะคะขิมคือการเอาไม้อันนี้คือไม้ขิมนะคะลูกไม้ขิม เอามาตีให้กระทบกับสายอันนี้คือสายของขิมมีอยู่หลายสายเลยเห็นไหม มีหลายสายเลยคือตีลงไปให้กระทบกับสายก็จะเกิดเสียงขึ้นนะคะ อันนี้ขิมนะคะเด็กๆคงจะเคยเห็นนะคะพี่ๆที่โรงเรียนเราเล่นให้ดูนะคะ ต่อมารูปข้างล่างนะคะรูปข้างล่างคือระนาดระนาดก็เหมือนกันค่ะคือการนำไม้ระนาดเนี่ย ตีลงไปที่ผืนอันนี้คือผืนระนาดนะคะตีลงไปที่ผืนก็จะเกิดเสียงขึ้นนะคะนี่คือการ ตีนะคะเครื่องดนตรีประเภทตีทำให้เกิดเสียงได้ด้วยการตีออกมานะคะต่อมาเราไปดูเครื่องดนตรีต่อไปนะคะ เครื่องเป่านะคะเครื่องเป่าคืออะไร คือการใช้ปากเนี่ยเป่าลมเข้าไปในสิ่งนั้นแล้วจะเกิดเสียงขึ้น คล้ายๆกับ การเป่านกหวีดเห็นไหมคะพอเราเป่าลมเข้าไปนะคะนกหวีดก็มีเสียงขึ้นมาเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าก็เหมือนกันค่ะ เรามาดูรูปนะคะนี่รูปข้างบนก็คือปี่ เกิดเสียงได้ด้วยการที่เราเนี่ยเป่าลมเข้าไปตรงนี้ นะคะแล้วมันก็จะมีเสียงออกมาเราก็เอานิ้วเนี่ยมาปิดตามรูต่างๆเพื่อบังคับเสียงให้เป็นโน้ตต่างๆนะคะ โดเรมีฟาซอนนะคะ อันนี้คือปี่นะคะ ต่อมารูปข้างล่างรูปข้างล่างคือขลุ่ย ขลุ่ยเนี่ยนะคะดูลักษณะแล้วจะเป็นทรงกระบอกใช่ไหมเอ่ยเห็นไหมเป็นรูปทรงกระบอก เป่าออกมาเป็นเสียงด้วยการนำปากมาเป่าตรงนี้รูรับเสียงนี่นะคะแล้วก็เอานิ้วปิดเหมือนกันคล้ายๆกับปี่ปิด ที่รูก็จะบังคับเสียงแต่ละเสียงออกมานะคะขลุ่ยมีรูปร่างเป็นทรงกระบอกแตกต่างกับปี่นะคะปี่จะมี ปากที่กว้างนะคะอันนี้คือขลุ่ยข้างล่างคือขลุ่ยข้างบนคือปี่นะคะต่อไป เด็กๆได้เรียนรู้จากเครื่องดนตรีทั้งหมด4ประเภทแล้วเดี๋ยวครูตาลจะพาเด็กๆไปเล่นเกมนะคะไปเล่นเกมอะไร เขาเรียกว่าเกมทายชื่อเครื่องดนตรีนะคะเด็กๆลองทายกันดูนะคะมีอยู่4ข้อถ้าเด็กๆตอบได้ทั้ง4ข้อเปิดเทอมมาเด็กๆเรียนของครูตาลเข้าใจทำแบบฝึกหัดได้แน่นอนนะคะ เรามาทายกันนะคะเขาบอกว่า เป็นเครื่องตีทำจากไม้เนื้อแข็งใช้ไม้ในการตี ดูรูป2รูปมีรูปข้างบนกับรูปข้างล่าง เป็นเครื่องตีทำจากไม้เนื้อแข็งใช้ไม้ในการตี อะไรคือเครื่องตีคะรูปบนหรือรูปล่าง รูปข้างล่างนะคะรูปข้างล่างคือคำตอบและรูปข้างล่างชื่อเครื่องดนตรีว่าอะไรคะ ระนาดนะคะใครตอบถูก1คะแนนแล้วนะ อันนี้เรียกว่าระนาดนะคะ ครูตาลเขียนไม่ค่อยสวยเพราะว่าเขียนในเมาส์ อันนี้เรียกว่าระนาดนะคะเป็นเครื่องตีทำจากไม้เนื้อแข็งใช้ไม้นี่ก็คือไม้ในการตีถูกไหมคะที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ เป็นเครื่องเป่ารูปทรงกระบอกทำจากไม้ อะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นเครื่องเป่าอันไหนเป็นเครื่องเป่าคะข้างบนหรือข้างล่างคะ ตอบข้างบนนะคะเครื่องเป่ารูปทรงกระบอกทำจากไม้ และเครื่องดนตรีข้างบนชื่อเครื่องอะไรคะ ขลุ่ยนั่นเองใครตอบถูก2คะแนนแล้วนะ ขลุ่ยนะคะ อันนี้คือขลุ่ย นะคะนี่คือขลุ่ย ต่อไป ข้อต่อไปข้อที่3นะคะ เป็นเครื่องดีดมี3สายมีชื่อคล้ายสัตว์ เป็นเครื่องดีดมี3สายโอ้โหดูรูปก็รู้แล้วเนี่ยมี3สายเลยตอบรูปข้างล่างนะคะตอบรูปข้างล่างมี3สายดูสาย นี่ไงมี3สาย มีชื่อคล้ายสัตว์อะไรนะ ออกเสียงว่าอะไรนะ จะเข้ จะเข้เขียนยังไง จอ อะ จะอา ส่วนมากเด็กๆจะผิดตรงนี้นะคะเวลาเขียนคำว่าจะเข้ ไม่มีรอเรือนะไม่งั้นจะกลายเป็น สัตว์ทันทีเลยใช่ไหม ไม้โทเข้นะคะจะเข้นะคะใครเขียนรอเรือมาคือผิดนะคะ อันนี้คือจักเข้ต่อไป ข้อสุดท้าย เป็นเครื่องสี มีเสียงทุ้มต่ำมีส่วนประกอบทำจากกะลามะพร้าว อะไรเอ่ยดูจากรูปรู้เลย ตอบรูปข้างล่างนะคะรูปข้างล่างมีส่วนประกอบทำจากกะลามะพร้าวคือตรงนี้เลยใช่ไหม เครื่องดนตรีนี้เรียกว่าเครื่องอะไรคะเรียกว่าอะไรคะ ซออะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอก ซอ อู้นะคะซออู้เสียงอู้อู้ทุ้มต่ำซออู้นะคะออูอู ไม้โทอู้นะคะไม้โทนะคะ ซออู้ใคร ตอบได้ทั้งหมดทุกข้อนะคะเปิดเทอมมา สบายแน่ๆเลยทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะเด็กๆลองกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะคะถ้าสมมติว่ายังตอบไม่ถูกนะคะลองมาทายใหม่นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวครูตาลลาไปก่อนเจอกันในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
เมื่อเรียนจบกันไปแล้ว คุณครูก็ขอให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ โดยให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นะคะ ในหนังสือดนตรีนาฏศิลป์ ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เสร็จแล้วถ่ายภาพส่งเข้าอัลบั้มนะคะ แล้วคุณครูจะรอตรวจผลงานเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ